พวกเขาจะไล่ฉันออกไม่ได้ ฉันคิดกับตัวเอง ฉันเป็นของที่นี่ ฉันเคยกอดจูบกับแกรี่ซึ่งอยู่ฝ่ายไอทีด้วยซ้ำ พับผ่าสิ นิเกลกำลังหวีผมไปด้านหนึ่ง เขาดูน่ากลัวจริงๆ ฉันคิดว่าถ้าฉันถูกไล่ออก ฉันจะต้องคิดถึงเขาในแง่ตลก แต่ฉันคงจะไม่มีเรื่องสนุกๆไปเล่าให้เพื่อนฝูงของฉันฟังอีกแล้ว เราขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 4กันอย่างเงียบกริบ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเดินทางไปสอบครั้งสำคัญ ชั้น 4ไม่เหมือนกับชั้นอื่นๆในอาคาร พรมเนื้อหนามากทำให้เงียบกว่าชั้นอื่น และยังไม่มีพื้นที่เปิดโล่ง มีแต่ห้องทำงาน ซึ่งมีเลขานั่งอยู่ข้างนอก เลขาพวกนี้ไม่เคยยิ้มให้ใคร โดยเฉพาะเลขาของกายดูน่ากลัวเป็นพิเศษ ฉันเคยมาหากาย 2-3 ครั้ง เลขาของเขาจะมองฉันด้วยสายตาคมกริบราวกับจะบอกว่า ฉันรู้นะว่าคนอย่างคุณจะทำให้เสียเวลาเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีสิทธิ์มาอยู่ตรงนี้เลยสักนิดเดียว เหมือนเวลาที่ฉันไปหาหมอ ฉันเชื่ออยู่ตลอดว่าหมอคงคิดว่าฉันมาทำให้เธอเสียเวลา ทันทีที่ฉันนั่งลงตรงโต๊ะตรวจ ฉันก็ลืมไปแล้วว่าฉันมีอาการเจ็บป่วยอะไร และลงเอยด้วยการขอโทษหมอ และกลับออกไปเพียงเพื่อจะนึกได้ทีหลังว่าฉันอาการแย่แทบตายเพราะอาหารเป็นพิษ โชคดีที่วันนี้เลขาของกายไม่ได้อยู่ที่นี่ ประตูห้องทำงานของกายเปิดอยู่ เราจึงเดินเข้าไปอย่างเงียบๆ เงียบเสียจนกายดูเหมือนจะไม่เห็นว่าเราเข้ามาด้วยซ้ำ ฉันกระแอมเบาๆ แล้วกายก็เงยหน้าขึ้นจากเอกสารบนโต๊ะทำงาน ฉันกวาดตามองไปรอบๆห้องอย่างรวดเร็ว เพื่อหาวี่แววของเอกสารที่ปริ้นออกมา หรือซองจดหมายสีชมพูลายดอก แต่ปรากฏว่าฉันไม่เห็นทั้งสองอย่าง นิเกล จอร์จี้ ขอบคุณพวกคุณมากที่มาพบผมในวันนี้ ผมมีเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยง ที่เราต้องช่วยกันจัดการ ฉันกับนิเกลสบตากัน ขณะที่กายลุกขึ้นแล้วเดินไปปิดประตูห้องทำงาน เขามองเรานิ่งๆ โดยไม่พูดอะไร อยู่นาทีสองนาที ฉันแทบได้ยินเสียงเหงื่อของนิเกลกำลังแตกพลั่กๆ โอเค ผมอยากรู้ว่าผมสามารถไว้ใจคุณทั้งสองคนให้ทำงานบางอย่างให้ผมได้ไหม ฉันกับนิเกลมองหน้ากัน แล้วฉันก็หันไปมองกายอย่างกระตือรือร้น ด้วยสีหน้า คุณสามารถไว้ใจเราได้ ส่วนกายทำหน้าเหยเก มีข้อมูลบางอย่างมาถึงมือผม เขาพูดต่อ ข้อมูลเกี่ยวกับ HG ที่น่าจะมาจากภายใน HG นี่แหละ ผมต้องสืบให้รู้ว่ามันเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า ข้อมูลอะไรคะ ฉันถามโดยพยายามทำน้ำเสียงให้ซื่อที่สุดเท่าที่จะทำได้ บันทึกจากฝ่ายบุคคล ข้อมูลที่เราไม่ควรจะมี คุณพระช่วย มิเกลมองฉันด้วยสายตาคมกริบ ฉันรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คำว่าคุณพระช่วย จะทำให้กายรู้ว่าเรากำลังรู้สึกผิด ก็สมัยเนี้ยมีใครพูดว่าคุณพระช่วยกันบ้างล่ะ แต่ป่านนี้กายน่าจะชินแล้ว กับการที่ฉันมักจะพูดอะไรงี่เง่าอยู่เสมอ และเขาดูจะไม่เอะใจอะไรด้วย ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจ ดูเหมือนว่า HG จะมีประวัติว่าชอบสังหารทุกบริษัทที่พวกเขาเทคโอเวอร์ แต่ที่คณะกรรมการบริหารบอกเราเป็นคนละเรื่องเลย ผมต้องสืบให้ได้ว่าความจริงคืออะไร เขาชะงักอีกครั้ง แล้วมองหน้าเราอย่างกระตือรือร้น พวกคุณช่วยเจาะให้ลึกอีกนิดได้ไหม สืบดูทุกอย่างที่คุณทำได้เกี่ยวกับ SG และการรวมบริษัทครั้งก่อนๆ ผมจะมีประชุมคณะกรรมการบริหารวันศุกร์นี้ ถ้ามีอะไรที่ผมควรจะรู้ ผมอยากรู้ก่อน ไม่งั้นมันอาจสายเกินไป ตกลงไหม เราทั้งคู่พยักหน้าหงึกงัก ฉันพึมพำว่า ได้เลยค่ะ แต่เสียงดังไม่พอ เพราะคอของฉันแห้งผาก ฉันจึงพูดอีกครั้ง และคราวนี้เสียงออกมาดังมาก กายจึงมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป มันอาจเป็นอันตรายต่ออนาคตของบริษัท รวมทั้งงานของพวกเราด้วย เขาพูดช้าๆ ผมสามารถไว้ใจพวกคุณให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ใช่ไหม กาย คุณสามารถไว้ใจเราได้ เรื่องนี้ไม่มีทางแพร่งพรายออกไปแน่นอนครับ นิเกลพูดเสียงนิ่งๆ จนน่าทึ่ง ยังกับดาราที่มีสำเนียงขึ้นจมูก แบบคนลอนดอนแท้ๆ ในหนังสายลับหรืออะไรประมาณนั้น กายบังคับตัวเองให้ยิ้มขณะลุกขึ้นยืน แต่หน้าผากของเขาย่นอย่างครุ่นคิด ฉันยิ้มกว้าง ปากจรดใบหู เราไม่ถูกไล่ออก กายไม่เพียงไม่สงสัยว่าเราเป็นคนให้ข้อมูลเขาเท่านั้น แต่เขายังไว้ใจให้เราสืบดูว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอีกด้วย เราคือพนักงานดีเด่นแห่งเดือนโดยแท้ นิเกลมีสีหน้าโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด ได้ผลแฮะ เขากระซิบขณะที่เรายืนรอลิฟต์ เขาไม่สงสัยอะไรเลย และเวลานี้เราได้ไฟเขียวให้ทำการค้นคว้าอย่างแท้จริงอีกต่างหาก แท้จริงงั้นเหรอ ฉันพูดด้วยเสียงไม่แน่ใจ คุณหมายถึงถูกกฎหมายมากกว่าใช่ไหม บางครั้งคุณก็จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงกฎหมายบ้าง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่คุณต้องการ นิเกลพูดตาวาว ฉันอยากรู้ว่ากายรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเขากำลังพาเราทุกคนไปสู่อะไร ฉันกลับมาที่โต๊ะทำงาน และพยายามคิดว่ามีทางไหนบ้างที่ฉันจะสามารถพูดกับเดวิดได้ โดยไม่ต้องขโมยแผ่นดิสก์จากเขา แต่ทุกครั้งที่ฉันคิดว่าฉันพบคำพูดที่เหมาะสม ฉันก็ตระหนักได้ว่าถ้าฉันยอมรับว่าฉันรู้เรื่องทั้งหมดนี้ ย่อมหมายถึงการเปิดเผยว่าฉันไปมาหาสู่กับไมค์ซึ่งฉันไม่อาจเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ ถ้าเดวิดรู้ว่าฉันไปกรุงโรมเพื่อพบกับไมค์ลองนึกภาพสิว่า เขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง ถ้าเขารู้ว่าฉันไปทำอะไรที่นั่น มันคงไม่ดีแน่ ฉันต้องคิดเรื่องนี้ให้ละเอียดรอบคอบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันรับสายและพบว่านิเกลโทรมา ทั้งๆที่โต๊ะเขาอยู่ห่างจากโต๊ะฉันแค่5 ฟุต นิเกล โทรมาทำไมคะ แบบนี้มันเงียบกว่า ฟังนะจอร์จี้ คุณต้องเรียนรู้วิธีการทำงานพวกนั้น ใช่ ผมจะเจาะลึกเกี่ยวกับ SG ให้มากกว่านี้ แล้วดูว่าผมจะเจออะไรบ้าง ขณะที่เขาพูด ฉันก็เห็นเขาดันข้าวของทุกอย่างบนโต๊ะไปด้านหนึ่ง ไม่เหมือนนิเกลเลยจริงๆ เขาไม่ได้เขียนป้ายบนเอกสารอะไรด้วยซ้ำ ฉันแทบไม่ได้ฟังที่เขาพูด เพราะมัวแต่สนใจท่าทีใหม่ของเขาที่มีต่อเอกสาร แต่แล้วฉันก็เบนความสนใจกลับมาทันฟังเขาพูดว่า ที่ผมต้องการให้คุณทำคือสืบเรื่องไตรตันให้มากขึ้น ถ้าพวกเขามีส่วนพัวพันกับการรวมบริษัททั้งหมด เราต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาเป็นใคร พวกคนที่บริหารไตรตัน หรือพวกนายทุนอะไรทำนองนั้นน่ะ โอเคไหม ฉันคิดว่าโอเคมั้ง ฉันหมายความว่ามันไม่ใช่การวิจัยค้นคว้าแบบที่ฉันเคยทำ ไม่ใช่การโทรศัพท์ไปหานักบัญชีหรือทนายความบางคน เพื่อขอความเห็นจากพวกเขาในเรื่องบางเรื่อง แต่ฉันต้องทำให้ได้เมื่อคิดถึงซิปดิสกับไมค์ยกให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะค่ะ ฉันพูดเสียงเป็นงานเป็นการ แล้ววางหูโทรศัพท์ลง มันให้ความรู้สึกดีที่มีอะไรให้ทำเป็นเรื่องเป็นราว เพื่อจะทำให้เกิดความแตกต่าง ฉันคือจอร์จี้โบแชมป์นักสืบเอกชน มีแค่ฉันกับนิเกลเท่านั้นที่ต้องต่อสู้กับโลก อย่างน้อยก็ต่อสู้กับสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง การค้นคว้าครั้งนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลย มันน่าตื่นเต้นแค่ในตอนเริ่มต้น แต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นงาน แถมยังเป็นงานที่น่าเบื่อมากด้วย ไตรตันดูเหมือนจะพัวพันกับทุกเรื่อง นับตั้งแต่เป็นบริษัทที่ให้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับบริษัทอื่น แล้วก็ซื้อบริษัทพวกนั้นมาเพื่อจัดการรวมบริษัทและให้คำแนะนำในการยึดครอง ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา พวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างๆหลายร้อยแห่ง รวมทั้งสำนักพิมพ์ทุกแห่งที่ HG เกี่ยวข้องด้วย ฉันมึนหัวไปหมดกับการติดตามดูทุกอย่างที่พวกเขาทำ ฉันเขียนรายชื่อพนักงานบนกระดาษจดบันทึกเล่มใหม่ที่ฉันเพิ่งหยิบออกมาจากตู้เก็บเครื่องเขียน ที่จริงฉันสามารถพิมพ์รายชื่อพวกนั้นในคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายดาย แต่การเขียนลงกระดาษสร้างความรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า มันคล้ายกับว่าฉันเป็นนักข่าวหรืออะไรสักอย่างที่กำลังจดบันทึกข้อมูลสำคัญ และเพื่อทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ฉันเขียนชื่อของแต่ละคนด้วยสีที่แตกต่างกันออกไป และตั้งฉายาให้แต่ละคน แบบนี้สนุกกว่าเยอะ เช่น ดันแคนเทเลอร์หัวหน้าใหญ่ เขาเป็นประธานบริษัท ผู้พันมัสตาร์ดเขียนด้วยสีเหลือง แล้วก็เกรแฮมไบรตัน หัวหน้าผู้บริหาร ศาสตราจารย์พลัมเขียนด้วยสีม่วง และเจน ลาคอม ผู้อำนวยการด้านการเงิน มิสกาเลตเขียนด้วยสีแดง ฉันขีดเส้นใต้แต่ละชื่อเพื่อเน้นย้ำ ชื่อดันแคนเทเลอร์ทำให้ฉันสะดุดใจ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุใด อาจเป็นเพราะฉันเคยมีครูชื่อดันแคนเมเลอร์ก็เป็นได้ ว่าไปแล้วฉันค่อนข้างเซ็งกับเรื่องนี้ เพราะไม่ว่าที่นี่จะถูกขายหรือถูกควบรวมบริษัทหรืออะไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่จุดจบของโลกซะหน่อยนี่นา ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถหางานใหม่ได้ อาจจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำ ฉันค้นหาต่อไปอีกอย่างไม่เต็มใจนัก จนเจอข้อมูลที่แสนจะน่าเบื่ออีกเป็นกระตักที่พุ่งเป้าไปยังพวกนายทุน แล้วจึงปริ้นพวกมันออกมา ฉันไม่เข้าใจมันมากนัก แต่มั่นใจว่านิเกลจะต้องรู้สึกประทับใจเมื่อฉันเอาไปให้ จริงๆแล้วงานสืบสวนเนี่ยมันง่ายชะมัด คุณแค่เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็ก๊อปปี้ข้อมูลออกมา ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นได้ค่าจ้างเท่าไหร่กับการทำงานแบบนี้ แต่มั่นใจว่ามันแพงเกินไป ยกเว้นถ้าจ้างฉัน ฉันเข้าไปในเว็บของรอยเตอร์สเพื่อค้นหาคำว่าไตรตัน แล้วก็ต้องประหลาดใจที่เจอข้อมูลเยอะมาก ฉันปริ้นมันออกมาด้วย แล้วก็ค้นหา XG และปริ้นข้อมูลออกมาอีกหลายหน้า ฉันเริ่มรู้สึกดีขึ้นที่จะมีกระดาษปริ้นกองโตให้นิเกลอ่าน ฉันคิดขณะยืนมองกระดาษเลื่อนออกมาจากเครื่องแล้วร่วงลงพื้นอย่างมีความสุข นิเกลลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ปรินเตอร์ เขาหยิบกระดาษขึ้นแล้วเดินตรงมาที่ฉัน อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าทำงานเป็นทีม คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เขาขู่ฟ่อ ค้นคว้าไงคะ ฉันกำลังค้นคว้าหาข้อมูลให้คุณตรวจดูเป็นกระตัก จอร์จี้ นิเกลกำหมัดแน่น คุณเข้าใจหรือเปล่า ตอนที่กายพูดว่าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เข้าใจสิคะ ฉันกระซิบตอบด้วยน้ำเสียงที่มาดมั่น เราต้องหุบปากให้สนิท ฉันเข้าใจดี ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไม่ปล่อยให้กระดาษพวกนี้หล่นเกลื่อนกลาดทั่วพื้น คุณต้องรออยู่ที่ปรินเตอร์แทนที่จะทิ้งมันให้คนอื่นเก็บ นิเกลย่ำโครมโครมกลับไปที่โต๊ะทำงาน เขาทำเกินไปหน่อยกับเรื่องนี้ แต่อย่างว่าแหละนะ นิเกลเป็นพวกโรควิตกจริตอยู่แล้ว ฉันอ่านรายชื่อและหมายเลขโทรศัพท์หมดทุกหน้า ด้วยความหวังว่าจะมีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาสะดุดใจฉัน เหมือนในนิยายของอากาธาคริสตี้ ฉันจะได้พูดว่า ใช่แล้ว พวกเขาทำมันด้วยกระจก หรืออะไรสักอย่าง แล้วฉันก็จะคลี่คลายปริศนาได้ แต่ดวงตาของฉันกลับใสเหมือนกระจก ขณะที่ฉันพลิกดูเรื่องราวการเงิน หุ้น ผลกำไร และข้อมูลน่าเบื่อพวกนั้น เรื่องแล้วเรื่องเล่า นอกเหนือจากชื่อบางชื่อที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ไม่มีอะไรอื่นที่ดูสะดุดใจอีกเลย พอฉันปริ้นเอกสารได้กองใหญ่ที่ดูน่าประทับใจพอแล้ว ฉันก็ตัดสินใจหยุดพัก แล้วออกไปซื้อแซนด์วิชกินเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งฉันเอามานั่งกินที่โต๊ะทำงาน ฉันกำลังมีความสุขกับความรู้สึกว่าได้ทำเรื่องที่สำคัญ ฉันรู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตใหม่ และรู้สึกเอาจริงเอาจังมากขึ้น ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าเดวิดหมายความว่ายังไง ตอนที่เขาบอกว่าเขาสนุกกับงานของเขา ครั้งหนึ่งเดวิดเคยเริ่มต้นทำคดีหนึ่ง แล้วก็หยุดไม่ได้ จนกระทั่งเสร็จคดี บางทีฉันน่าจะหางานเป็นนักวิเคราะห์การวิจัยค้นคว้าระดับสุดยอดให้กับรัฐบาลหรืออะไรสักอย่าง ฉันคิดว่าฉันสามารถทำได้นะ บางทีฉันน่าจะให้เดวิดแนะนำฉันให้รู้จักกับใครบางคนที่ฝ่ายตรวจสอบการทุจริต พอตกเย็นฉันก็ได้เอกสารที่สูงประมาณ4 นิ้วกองหนึ่ง แม้ว่าฉันจะพักเที่ยงเกินเวลาไปมาก เดนิสซื้อนิตยสารฮีทมาตอนพักเที่ยง ฉันก็เลยใช้เวลาอ่านมันเกือบทั้งบ่าย แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เวลาทำงานนานแค่ไหน ที่สำคัญคือสิ่งที่คุณทำได้ต่างหากล่ะ ฉันถึงกับต้องไปที่ตู้เก็บเครื่องเขียนเพื่อเอากระดาษมาปริ้นเพิ่มด้วยซ้ำ ดูสิว่าฉันทุ่มเทมากขนาดไหน ฉันโทรไปหานิเกล ฉันคิดว่าเขาคงชอบแบบนี้มากกว่าให้ฉันเดินไปที่โต๊ะของเขา นิเกล ฉันมีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันพูดพลางนึกภาพตัวเองเป็นสคาลี่ในเรื่อง The X-Files คุณน่าจะมาดูหน่อยนะ นิเกลไม่พูดอะไร แค่วางโทรศัพท์ลงแล้วเดินมาหาฉัน แบบนี้ดีกว่าที่เราเคยทำกันเยอะ เขามาถึงโต๊ะฉันด้วยสีหน้าเบิกบาน คุณเจออะไร ฉันอวดกระดาษปริ้นทั้งกองพร้อมรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ใช่ น้ำเสียงของเขาลังเล แต่ข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ตรงไหน ทั้งหมดเลยค่ะ ฉันกระซิบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ฉันได้ข้อมูลเป็นตั้งๆเกี่ยวกับไททัน HG และเลียรี่ ดูสิคะว่ามีตั้งกี่หน้า นิเกลมองหน้าฉันแปลกๆ จอร์จี้ ข้อมูลที่น่าสนใจหมายถึงอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน คุณต้องอ่านทุกหน้าเพื่อค้นหามัน ฉันอ่านแล้วค่ะ ฉันตอบเสียงกล้าว อย่างน้อยฉันก็อ่านไปบ้างแล้ว ปัญหาก็คือฉันไม่เข้าใจเลยสักคำ แต่ฉันไม่ยอมบอกนิเกลหรอก ถ้างั้นคุณก็ต้องบอกผมได้สิว่าข้อมูลที่น่าสนใจคืออะไร นิเกลทำหน้าเหมือนยิ้มเยาะ เขากล้าดียังไง ฉันอุตส่าห์เหนื่อยกับงานทั้งหมดนี้ แต่เขากลับยิ้มเยาะฉัน ได้อยู่แล้ว ฉันตอบเสียงฉุนเฉียว มันก็คือ ฉันคว้ากระดาษแผ่นบนสุดจากกองมากวาดตาดูว่ามีอะไรให้บอกนิเกลได้บ้าง มันเป็นตำแหน่งหน้าที่ต่างๆในบริษัทเลียรี่กรุ๊ป คณะกรรมการบริหาร และผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ฉันเห็นชื่อที่ฉันรู้จัก ดันแคนเทเลอร์ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในเลียรี่ และฉันชะงักเพื่อรอดูท่าทีของเขา เขาเป็นประธานของไตรตันด้วย ฉันมองหน้านิเกลอย่างผู้ชนะจริงๆ และฉันไม่แน่ใจหรอกว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันก็เชื่อมโยงกัน หรือต้องใช้คำว่า โยงใยกันแน่นะ